ทหารเสือพระองค์ดำ ณ ทุ่งยางทับ จังหวัดเชียงใหม่ พระนเรศวรมหาราช ทุ่งยางทับ
สวยเนอะแบรนด์หลัก
อนุสรณ์สถาน พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ทุ่งยางทับ แสงแรกแห่งตะวัน
ไม่ได้ให้เข้าไปในค่าย